ทาง TSA สมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์เนี่ยร่วมมือกับทางกองทุนสื่อ มา แปด ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีแรกที่เป็นสมาคม ส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักวิธีการเขียนเรื่องที่ถูกต้องเพื่อที่จะนำไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือจะนำทำมาเป็นซีรีส์เป็นหนังเป็นละครเป็นหนังสั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
โครงการอบรมครั้งนี้ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Open Space เพื่อให้เยาวชนทุกคนเนี่ยค่ะ ได้มาปลดปล่อยพลัง
เลือกใช้หัวใจของละครเวทีครับในการมาเป็นกระบวนการในการเรียนรู้เด็ก เพราะว่า ละครเวทีมันเป็นกระบวนการของการทำให้ผู้อบรม ได้มาเล่นได้ปฏิบัติและได้เป็นตัวละคร ซึ่งเรามองว่าถ้านักเขียนบทเข้าใจตัวละคร เข้าใจวิธีคิดตัวละคร เข้าใจในการผลิตสื่อในการเขียนบทของเรื่องราวนั้นๆได้ชัดเจน เราจึงโฟกัสที่การและพัฒนามาสู่การเล่า เล่าเรื่องราวของตัวเองที่เกิดขึ้นจริง เล่าความจริงต่างๆในชีวิตที่เขาได้เจอมา เล่าประสบการณ์ชีวิต ซึ่งปัจจุบันนี้ เรื่องที่แข็งแรงมักมาจากเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง และสุดท้ายที่เราต่อยอดมาเป็นการสร้างเรื่อง เพราะหลายคนเนี่ย หยุดแค่งานเขียนไม่เพียงพอแล้ว โลกกำลังไปเร็วมาก
การเล่าเรื่องที่ถูกต้องด้วยบท พลังของนักเล่าเรื่องจำนวนมากเป็นร้อยคนเข้ามา มันทำให้ ทั้งหมดกระตุ้นอารมณ์เราพร้อมกัน สิ่งนี้แล้วเนี่ยให้เราเปลี่ยนตัวเราเองเป็นคนที่สร้างเรื่องด้วยการกระตุ้นที่อารมณ์ แต่มีสมองคอย support ความเชื่อมั่นนั้นอยู่เสมอ
เมื่อได้มาเข้าสู่หลักสูตรโครงการเล่าเรื่องเนี่ยครับ มันทำให้เราเนี่ยเล่าเรื่องเป็น และที่สำคัญเมื่อเราเล่าเรื่องเป็น เราก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยมีความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเล่า และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ ในฐานะคุณครูภาษาไทยในอนาคต ก็เลยอยากนำการเล่าเรื่องที่ได้รับความรู้ในโครงการแห่งนี้ไป ประยุกต์ใช้กับการสอน ทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะฟังเรื่องเล่าของเรา ทั้งให้เด็กมีความสนใจและรวบรวมไปกับเนื้อหาที่เราต้องการที่จะสอนเด็กด้วยครับ
ของหนูรู้สึกว่าปกติเป็นคนที่ชอบเขียนนิยายหรือว่าเขียนหนังหรือว่าแบบเป็นเหมือน feel ผู้กำกับแบบทำเบื้องหลังค่ะปกติก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าพอได้มาตรงนี้รู้สึกว่าได้พัฒนาอะไรหลายๆอย่างบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ได้มารู้ที่นี่อะค่ะ
คิดว่าการเขียนบทเหมือนเราจะต้องแบบอ่านเยอะๆแล้วเราก็เขียนเยอะๆแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากการที่แบบเราต้องแสดงเราต้องเล่นมันออกมาแล้วถึงเราไปเขียนบทนะคะเพื่อให้ทำความเข้าใจกับตัวละครหรือเรื่องที่เราอยากจะเล่าให้มากขึ้นค่ะเหมือนเราได้เรียนรู้เป็น step หนึ่งสองสามที่ที่เขาไม่ได้สอนเราเป็นแบบเริ่มจากทฤษฎีก่อนเขาให้เราอะเวิร์กช็อปเล่นอย่างนู้นเล่นอย่างนี้แล้วเราอะค่อยมาเรียนทฤษฎีต่อทำให้เราอะเข้าใจภาพรวมขึ้นมากๆเลยค่ะว่าที่ทฤษฎีมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเออตามหลักความเป็นจริงแล้วอะเวลาเราปฏิบัติจริงๆอะมันเป็นแบบนี้ทฤษฎีมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
คิดว่างานเนี้ยผมเข้ามามันคุ้มนะตรงที่เออเราได้เรียนรู้ทักษะที่จะสามารถเอาไปช่วยในการพัฒนาเรื่องของ skill นักแสดงของพวกเราได้ครับว่าเออมันมีจุดที่สามารถปรับอะไรได้บ้าง ความรู้สึกของตัวละครหรือว่าเออเหตุผลในการสร้างแรงจูงใจการเลือกการกระทำแบบนี้ เป็นมุมมองของที่เขาผ่านงานมาหลาย ๆ งานแล้วกันครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ พวกเราหรือว่าหน้าใหม่ในวงการเนี่ยเขาได้รู้จักแล้วก็ทำความคุ้นชินว่าเออในวงการนี้มันเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องเจอหรือว่าเขาควรปรับตัวกับอาชีพนี้อย่างไรในอนาคต
การเวิร์กช็อปที่สนุกมาก มันได้ความรู้ผสมกับทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องจะมาพูดพูดพูดอย่างเดียว เราใส่เข้าไปในการทำกิจกรรม หรือว่าการละเล่นต่างๆ ที่พี่เขานำมาเสนอให้พวกหนูได้เล่นกันค่ะ
รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ได้เรียนเหมือนเราได้เวิร์กช็อปกับพี่ที่เขาแบบ เขาเชี่ยวชาญตรงนี้จริง ๆ แล้วเราก็ได้เจอกับเอ่อรุ่นแบบว่าเขาง่ายๆก็เป็นแบบรุ่นพี่แบบว่าเป็น ผู้ผู้แบบเป็นนักเขียนบทที่เราก็รู้จักด้วยแล้วเราก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีโอกาสดีๆที่เราแบบได้มาตรงนี้ได้มาเจอกับคนที่แบบเหมือนกันกับเราได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอาง่ายๆคือมันเกินความคาดหมายเราได้ทำทุกอย่างภายในสามวันบวกกับหนึ่งวันครึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยอยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
บอกกันเลยว่าเกินความคาดหวังครับ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้นะครับ หรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการทำภาพยนตร์หรือว่าทำสื่อต่างๆครับ แล้วก็ยังได้เอ่อความอบอุ่นจากพี่ๆครับผมแล้วก็เพื่อนๆครับ
จริง ๆ ตอนแรกเราอาจจะหลงอยู่ในเขาวงกตแล้วเราไม่รู้ทางออก พอมาตรงนี้มันก็มีอะไรที่ทำให้เราแบบได้ประสบการณ์จากคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนทำให้เราเห็นทางออกของเราได้เหมือนกันเงี้ยค่ะ
นี่ก็ช่วยทำให้ภาพในหัวหรือการเขียนบรรยายอะไรบางอย่างมันมันเพิ่มเติมจากทักษะที่เคยมีอย่างเงี้ยค่ะ มีไฟมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่าจริงๆ คนล่าฝันมันมันมีเยอะมากๆมา แล้วก็คนที่ท้อแบบมาที่นี่ก็แบบมีแต่คนพูดว่าเออเคยนอยเคยอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเรามาอยู่ด้วยกันเราได้แลกเปลี่ยนเรื่องเดียวกัน เราก็เหมือนกับว่า มันไม่ใช่มีเราคนเดียว แล้วการที่เรามาเติมกันและกัน แล้วก็หนูก็ชอบการที่พี่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วชีวิตคนมันน่าสนใจมากๆเลย แล้วเราจะถ่ายทอดในส่วนนี้ยังไง พอต่างคนต่างรูปแบบต่างสถานการณ์ ต่างพื้นที่มันมาอยู่รวมกัน story ของแต่ละคนก็น่าสนใจ อย่างที่ไม่เคยเขียนเรื่องนี้ได้ เราก็อาจจะสัมผัสได้จากการที่เราคุยกับเพื่อนที่อยู่ณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผสมผสานในรูปแบบของการสันทนาการแล้วก็การเล่นไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่อ่าที่ค่ายอื่นๆอาจจะยังทำไม่ได้ หรือว่าค่ายอื่นอาจจะยังไม่มีครับ
ได้ความรู้อะไรใหม่ๆ อีกอย่างคนที่นี่น่ารักมากค่ะ ก็เลยแบบความรู้ดีๆ กับมิตรภาพดีๆ ค่ะ
ก็ได้ความรู้ทุกอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เลยค่ะ ได้มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำค่ะ ก่อนหน้านี้หนูอะไม่ค่อยแบบว่ามีความรู้ลึกเท่าไหร่ส่วนมากก็แบบว่าเรียนพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาค่ายเนี้ยทำให้เราแบบเจาะลึกในส่วนต่างๆทำให้หนูพัฒนาในมากขึ้นนะคะ
ค่ายเนี้ยมันทำให้เราอาจจะไม่ใกล้ถึงความฝันขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้เราเขยิบขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ
ประทับใจที่ต้องบ้าพลังเนี่ยแหละครับผม เพราะว่าคือกิจกรรมเป็นแบบเชิงปฏิบัติซะเยอะนะครับ ซึ่งทฤษฎีจริงๆแล้วผมก็ชอบฟังเลคเชอร์อะไรเหมือนกันมันก็ได้ความรู้อีกแบบแต่ผมชอบเรียนควบคู่กันไปเงี้ยแล้วแบบ คือ ได้รู้เรื่องแบบเนื้อหาเนี่ย จากการเวิร์กช็อปจากการปฏิบัติโดยไม่รู้ตัวและที่น่าประทับใจกว่าคือด้วยเวลาที่ไม่ได้เยอะมากด้วยแต่ผมรู้สึกว่าเออเราสามารถเข้าใจหลักการอะไรที่ในเลคเชอร์สอนหรือว่าที่วิทยากรสอนโดยแบบเฮ้ยด้วยการปฏิบัติเนี่ยครับ คือรู้ปุ๊บใช้จริงหรือว่าใช้จริงก่อนรู้ด้วยซ้ำก็มีครับผม
ชอบที่เขาเลือกจะ blend activity กับการเรียนรู้เข้าด้วยกันจนทำให้แบบเราสามารถจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในการเล่นได้อย่างนี้ครับ จุดที่ใช้การเวิร์กช็อปแบบละครเวทีมาผสมผสานกับการเล่าเรื่องเพื่อจะแบบ เหมือนมันทำให้เราได้เข้าใจการเล่าเรื่องมากขึ้นผ่านการแสดงอย่างเงี้ยครับก็เวลาเล่าเรื่องว่าแบบมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของแบบการทำให้ character มันมีชีวิตขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แค่แบบเราต้องทำตามโครงสร้างหรือต้องเขียนบทตามเนื้อเรื่องเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบตอนที่อ่า ช่วงช่วงเย็นนะครับก็จะมีแบบว่าให้แต่ละคนพูดว่าตัวเองมาจากไหน เหมือนเหมือนเป็นการทำความรู้จักแต่ละคนนะครับเป็นการเปิดใจกันอืมซึ่งก็ทำให้ผมได้รู้จักกับเพื่อนๆครับ
ที่เราแบบว่าเออวันนี้มีมีใครแบบว่า มีใครแบบอยากพูดอะไรไหมแบบว่าเปิดใจหลังจากที่เราแบบเสร็จกิจกรรมแล้วอย่างนี้ครับคือรู้สึกว่าแบบ มันเป็นครอบครัวเลยครับแบบว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่แบบว่าแบบคอย take care กันครับแบบรู้สึกว่าฮีลใจตรงนี้มากเลยครับ
เทคนิคในการเขียนจากพี่ๆวิทยากรที่เขาทำงานจริงอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันหาไม่ได้จากที่ไหนค่ะ เพราะว่า เราไม่มีโอกาสพบกับนักเขียนตัวเป็นๆบ่อยๆ ขนาดนี้หรอกนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการนักเขียนค่ะ ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องมาค่ะ ถ้าหนูไม่มาหนูจะต้องรู้สึกเสียใจมากๆแน่ค่ะ
การได้รู้จักของการถ่ายทำเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มในเรื่องของการต่อยอดทางการเขียนบทมากขึ้น เราจะรู้ว่าการเขียนไม่ใช่แค่การบรรยายพรรณนา แต่มันเป็นการแสดงลักษณะสีหน้าท่าทางให้นักแสดงได้รับรู้ หรือเป็นการเขียนเพื่อให้ตัวนักแสดงคนเขียนบทผู้กำกับ เขาได้รับรู้ว่าเราจะต้องไปแบบไหนต่อครับเป็นแบบนั้น
ผมชอบกิจกรรมสันทนาการครับไม่ว่าจะกิจกรรมไหนผมชอบหมดเลยครับเพราะว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนใหม่ๆได้รู้จักคนใหม่ๆซึ่งมันดีมากเลยครับมีเรื่องให้คุยกันมีเรื่องให้พบเจอกัน มันทำให้ผมได้รู้จักคนที่ดีน่ารักครับ
มองเห็นศักยภาพของน้องๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้องหลายคนนอกจากมีไฟแล้วเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นด้วย แล้วก็ รู้จัก การทำงานเป็นทีมใช่ไหมครับ รู้จักการแชร์การแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน รู้จักการช่วยเหลือกันเนี้ยมันจำเป็นสำหรับ เอาไปใช้ในชีวิตของการทำงานจริงๆ ต่อไปในภายภาคหน้าครับ
ยืนยืนได้เลยยืน
แกเป็นตัวตนของแบรนด์ใช่ไหมครับ คือพี่มองว่า มันมันมันดีนะ สำหรับบางช่องที่เขา ทำคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับแบบ อาจจะไม่ทั้งหมดเนาะอย่างเช่นความสวยความงาม เขาต้องดูแลตัวเอง
การทำงานร่วมกันของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับทาง สมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ TSA เองเนี่ยมันไม่ใช่แค่มิติของการทำงาน เพื่อจัดกิจกรรมมีอบรมแล้วก็จบกันไป แต่เรากำลังสร้าง สร้างเครือข่าย สร้างเพื่อน เพื่อนที่เป็นเสมือนเพื่อนร่วมทางในการเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และเพื่อนที่ว่าเนี่ย เป็นเพื่อนรุ่นใหม่ เพื่อนของคนรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ที่เขากำลังจะมีอนาคตในการสร้างสรรค์งานคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ระดับ ประเทศระดับต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ความคิดของตัว TSA เนี่ยนะครับ ตัวโครงการนี้มันยังไปได้อีกเยอะ ตรงนี้ที่อยากทำคือหนึ่งคือ maintain ของโครงการนี้ไว้ให้กับคนอื่นๆที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามา สองคือต่อยอดสำหรับคนที่เคยผ่านโครงการมาแล้ว ให้สามารถทำโปรเจกต์ดีๆต่อไปได้ในอนาคตได้